เป็นต้นโหระพานะคะ ที่เหลืออยู่สองกระถางเราเปลี่ยนดินให้ใหม่นะคะ สีเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าอากาศมันยังไม่ค่อยดีปานใดนะคะ ใบก็จะเป็นแดงๆค่ะ ชอบมาเด็ดใบเขาดมค่ะหอมดี ต้นใบโหระพาเปลี่ยนดินให้ใหม่ ดอกทานตะวัน ต้นโตต้นใหญ่นะเนี่ย ตอนนี้เขากำลังแบบ แตกใบยืดต้นสูงค่ะ อากาศเริ่มร้อนเดี๋ยวก็จะมีดอกเลยชมค่ะ ดอกทานตะวัน พันธุ์ใหญ่หรือต้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็เป็นพริกปาปริก้าของเรานะคะ ที่เรามาปลูกไว้ตรงนี้ค่ะ เราไม่ได้ปลูกในบ้านผักนะคะ ตอนนี้ต้นของเขาก็กำลังฟื้นตัวนะคะ หลังจากที่อากาศเริ่มอุ่นเริ่มร้อนขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงที่เราลงเราก็ไม่ได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ เพราะว่าต้นเขายังไม่ค่อยสวยเหมือนจะตุยนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นเริ่มดีเริ่มสวยแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาให้ปุ๋ยบำรุงเขานะคะ เขาจะได้แตกยอดแตกใบจะได้มีผลให้เราได้รับประทานค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้าต้นเขามีผลแล้วหรือเริ่มงามกว่านี้เราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมข้างล่างก็เป็นปาปริก้าลูกกลมนะคะ กับปาปริก้าพันลูกยาวที่เราหว่านไว้เพาะเมล็ดไว้ค่ะ นี่ค่ะเราก็ลงไว้ตรงนี้แล้ว ตรงนี้เราก็ลงพริกไทยนะคะ พริกเผ็ดพริกชี้ฟ้าบ้านเรา ต้นเขาก็ ยังไม่ค่อย โตหรือ ใหญ่นะคะยังไม่ได้แตกใบเพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะ เราต้องรอให้อากาศเขาร้อนกว่านี้แล้วต้นพริกจะเจริญเติบโตเร็วนะคะนี่ ปลูกไว้พอได้กินค่ะ ที่เห็นเขียวๆตรงนี้ก็เป็นพริกนะคะ ที่เราปลูกเขาไว้เขารอดล้มรอดตายจากอากาศหนาวนั่นเองค่ะ หวังว่าก็คงจะมีพริกให้ได้กินนะคะ ปีนี้ นี่คือดอกอะไรไม่รู้นะคะ ของเพื่อนบ้านค่ะ ติดรั้วเห็นว่าสวยแล้วก็เลยอยากถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็นนะคะ คนเขาติดรั้วแบบเนี้ยค่ะ ของเขานะคะ สวยมากเป็นสีขาวๆดอกเล็กๆนะคะ สวยมากต้นดอกไม้ ท้ายด้วยดอกเดซี่สีขาวสวยๆค่ะ นี่ สวยงามมากๆ